สบายดีสุผู้สุคนทุกหม่องทุกบ่อน ตอนนี้ก็บรรยากาศประมาณ 8 โมงกับ 9 นาทีพี่น้อง วันนี้นาตีได้ปลาค่อใหญ่สิไปต้มสู่กิน มื้อนี้ก็ท้องฟ้าแจ้งสว่างสู่ทุกคน มีแดดออกมาแล้ว หลังจากที่ว่าฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน บ้านนาตาลีสู่ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อนก็คือสิชุ่มสิเย็นเนาะ ได้กล้าได้มุ้งบ่ละบ่สู่ทุกคน ไปกันเลย ปลาค่อใหญ่ทุกคน บักใหญ่ได๋ พู้น ดำคูลูอยู่ เป็นตาแซ่บแท้ๆ เฮาก็สิเตรียมต้มทุกคน หั่นแล้วเด้อปลาก็ได้ อันต้มครึ่งหนึ่ง เพราะมันใหญ่เนาะทุกคนเนาะ ย้านกินบ่เบิด หัวมันไว้กินนำหลัง ไว้กินยามมื้อแลงหัวมัน ต้มครึ่งหางมันก่อน สิใส่ส้มมดแดง แล้วก็ใส่อันคะนอส้ม แล้วก็มะขามนำ ส่ำสิส้มทุกคน เอาไปกันเลย หม้อเฮาก็ผดแล้วพุ้น แล้วล่ะทุกคน สิต้มปลาสู่กินบัดนี้ ดี <coughs> ขาดหวีบ่ได้ แล้วทุกคนใส่หัวสิงไคไปเลย แล้วก็ใส่ปลาทุกคน แล้วสิเติมน้ำอีก แล้วก็ใส่อันคะนอส้ม หัวบ่เป็นนี่แหละ ส้มอันมัน อันเอานำน้อง น้องสาวเพิ่นเอาให้ ใส่เบิดนี่เบิดทุกคน นางบ่เคยใส่ แต่ว่าสิส้มว่าหูรับตับไหม้ไปละ หึ ซีมเอาตั๋ว มันก็ส้มโพดส้มโพแล้วเนาะ ซีมเอา เพราะนางคนบ่มักส้ม ใส่ครึ่งหนึ่งของก้อนมัน แล้วก็ใส่มดแดงทุกคนเด้อ ส้มแฮง ฮู้อยู่ว่าส้มบ่แฮงใส่ มดแดง เอาใส่ตู้ไว้ ใส่จักหน่อย อันนี้มะขามเปียกใส่อยู่บ่ทุกคน ใส่จักหน่อยบ่ ใส่ก้อนหนึ่ง บาดเฮาก็เติมน้ำทุกคน น้ำบ่ท่วมก็บ่เป็นตากินเด้เนาะ น้ำท่วม เติมปลาก็เติมน้ำทุกคน เอ้า ได้อยู่ดอก เฮาก็ใส่รสดีทุกคน แล้วจะค่อยคนนำหลัง แมงวัน ปิดไว้ก่อน ผดแล้วทุกคน ผดแล้วเด้อพุ้น แล้วจะใส่ใบอันนั้น อันหยัง ใบผักตังสายอีกเด้อ ยังบ่ได้ใส่ จักหน่อยก็สิใส่ สิหั่นลงนี่แหละ ใส่เพื่อความหอมความนัว มันโตใหญ่แล้วน้ำจนบ่ท่วมทุกคน ปิดอีกก่อนเด้อ ไปเติมน้ำอีกก่อน ปิดไว้ให้มันสุกไว ป๊าด จะบัดโพดคักแท้ คือสิสุกแล้วทุกคน หัวมันไว้กินนำหลัง กินหางมันก่อน ซีมเบิ่งดูทุกคน ปลามันก็สิสุกแล้วล่ะวะ บ่โดนปานใดล่ะวะ บ่ใส่แป้งนัวก่อนหรือ น้ำก็สิบกแล้วบัดนี้นะทุกคน โพดแฮงโพด ใส่แป้งนัวจักหน่อย มันสิเกลือ บ่ต้องใส่หลายนะ มาปรุง เราต้องใส่แจ่วแป้งนัว ใส่ส่ำนี้ก่อน สุกแล้วทุกคนนี่นะ เนาะ มันขาดจากกันเลยเด้ พอเฮาหั่นมันนั่นเฮ็ดเป็นอันนั้นมาขาดจากกันเลยเด้ นี่เด้ สุกแล้วเนาะ ซีมมาก่อน โอ้ย แมงวันสะบัดตอมทีเดียว มันบ่ส้มทุกคน ใส่อีกอะกะนอนี่ ใส่อีก ใส่เบิดนี่แล้ว เอามะขามเพิ่มไปอีก โอ้ย แมงวันสะบัดตอม บ่ได้ซื้อกาวมาติด ซีมอีกก่อน โอเค ได้แล้วทุกคน ส้มแล้ว คือสิสุกแล้วล่ะ เบิ่งก่อน สัมผัสเบิ่งก่อน สุกแล้วล่ะทุกคน โพดปานนี้สิไปอยู่ไส แต่ว่ายังบ่สุกคัก ใส่หมดแดงมาใส่ก่อนทุกคน ใส่หมดแดงหน่อยหนึ่งทุกคน อันบ่แดงนั่นก็ใส่หลายบ่ได้ ได้ส้มทุกคน ปรุงมันนี่สุกแล้ว ฮวกหน้าฮวกหลัง ใช่เลย จี่บักพริกต่อแล้วมันสิจี่ โอ้ย ย่านหม้อขว่ำเด้ทุกคน เหล็กปิ้งเพิ่นอยู่เทิงพุ้น เอ้า แมงวันมาคือถุงเขาไผ่แมงวันตัวนี้ น้ำพริก ก็จะน้ำต้มกอยทุกคน น้ำต้มแซ่บๆ นี่ละกอยเลย มักหลายก็ใส่หลาย มักน้อยนะมักหลายทุกคน เดี๋ยวปรุงก่อนเด้อ เอาวางไว้นี่ก่อน ครัวเฮาก็ครัวแบบจำเป็น ก็บ่ว่ากันทุกคน ก็สิฮู้อยู่บ่เนาะ ว่าเฮาเป็นจั่งใดหั้นนะ อยู่ตามมีตามเกิด ใส่แป้งนัวทุกคน แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกแล้วบัดนี้นะ โอ้โห น้ำปลาแดกนะ โพดโพ ชิมดูบัดนี้ ท้องก็ฮ้องโอกๆ ทำผ้าฮ้องเดือน 10 หึ่นๆ ยังจางอยู่ทุกคน เกลือบ่นี่นะใส่ เกลือคืออยู่ไกลแท้บัดนี้ เอาปลาแดกเนี่ยใส่ แซ่บขนาดทุกคน แจ่วเนาะ โอเคได้แล้ว บ่แม่นพาอันนี้ อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวทุกคน เพราะว่าเกิดมาอยู่ผู้เดียว เกิดมาคู่ เกิดมาคีก อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวก็บ่ว่ากัน คู่ครอง มันบ่ได้แล้วล่ะ บ่แม่นแนวมัน ตักไปเลยทุกคน โอ้ย หนอนน้อย แต่เฮาอยู่กรุงเทพฯ เฮาก็อยู่ผู้เดียวทุกคน อยู่ในห้องเช่า เข้าซื้ออยู่ผู้เดียว งอมๆ แงมๆ ซี้แหละ ย้ายไปมาไต่นี่ แต่บ่ได้ว่าสิมีผู้บ่าวผู้แพ้วนะ บ่มีนะ อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็ได้ อย่าไปทำงาน เห็นบ่ บ่เห็นเนาะ ก็มีอยู่ดอก เว้าหลิ้นเว้าหัวไปนะทุกคน เฮาบ่ได้เอาจริงเอาจังนะ เว้าหลิ้นเว้าหัวไปแล้วก็แล้ว บ่ลบเจ็บเจ็บเจ็บจบเจ็บเจ็บไปแล้วก็แล้วหั้นนะ ว่าเขาเกิด คนเกิดวันจันทร์ความฮักบ่สมหวังนะทุกคน เขาว่าจั่งซั้นหั้นนะ แม่นบ่ นี่ขออนุญาตบังคับนางสิวางตรงแถวนี้เลย นางสิมาล้างนำหลังทุกคน บ่ว่ากันเด้อ รับประทานเลย เฮ็ดตามคำสั่งอันนั้น เอฟซีเพิ่นบอก นาตาลีเพิ่นน่ะ คือบ่วางลงแต่โต๊ะน่ะ กินมันสิงามดีนะ แต่ว่าวางลงพื้นก็บ่ค่อยเห็นชัดปานใดเด้อ สาวหอมแดง สาวหอมแดงเพิ่นคอมเมนต์มาบอก แล้วก็มีอันน้องหญิงเนาะ เพิ่นมาเมื่อคืน น้องหญิงเพิ่นก็ว่า เอื้อน้องหญิงหั้นแหละ ฮักกะฮู้ ฮักกะฮู้เมื่อ เพิ่นว่าอันพ่อน่ะคือบ่ยิ้มแน่ เพิ่นว่าลืมยิ้ม น้องหญิงเอ้ย ลืมยิ้ม มาทำกับต้มปลาค่อนำกัน ก็จะบ่เห็นเด้อ เพราะมันอยู่ไกลปานใด บ่เห็นตอน บ่เห็นเนื้อ บ่เห็นอ่านปานใดเด้อ เพราะเฮาอยู่ไกล เฮาเฮ็ดอันลองเบิ่งตามเอฟซีเพิ่นบอกหั้นนะทุกคน เอาจั่งซี้ดูดีกว่า ตักหน้าไปลืมเก็บ <laughs> ลืมเมี้ยนกระซ่าง บ่ว่ากันมื้อหน้าก่อนเด้อ ว่าฟ้าว อันเสียฮู้จักชื่อก็มีสาวหอมแดง มีน้องหญิง มีผู้ใด มีอันหลายผู้หลายคนอยู่เนาะ แต่ว่าเฮาก็หลงๆ ลืมๆ นั่นล่ะ มา ก็มาเบิดผู้ทุกคน มากินข้าวนำกันเด้อ อันจำได้เนี่ยก็ยังน้องแถว แม่น้องกี้จะบอก จำได้อยู่ เพิ่นอยู่สระบุรี ความบ่แซ่บ ความบ่นัว ใส่ส้มปลาแดงจักหน่อยพอดีทุกคน แซ่บคัก นั่งคักๆ บ่นี้บ่ได้ย้านหยังเลย นี่ละตอนมันนะ คันดังเด้ แซ่บแฮงทุกคน มา อันเสียงรถไถออกไฮ่ออกนาแซ่บๆ อยู่ อ้าย แซ่บ ต้มปลาค่อใหญ่ ต้มปลาค่อใหญ่ แซ่บคัก แจ่วนางน่ะคักๆ เฮาก็วางนิ่มๆ นะ อันโทรศัพท์มันน่ะ ย่านตกนะ อดเอาเด้อ มาเด้อ มากินนำนาง ซุมว่าแซ่บ ทุกคนมากินนำนาตาลีเด้อ มีเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาว่ามื้อนาตาลีไปหาหน่อไม้น่ะ เพิ่นว่าอันเพาะในหมากตูมมาให้แหน่เด้อ เพิ่นน่ะ เพิ่นสิไปเอา เพิ่นน่ะ เพิ่นอยู่แถวใด บ่ได้ยาก มาโลด สิพาไปเอาในมันหลายๆ แจ่วก็นัวนัว บ่ส้มบ่หยัง พอดีทุกคน พอดีปั๊บเลย แซ่บ มื้อนี้นางว่าสิไปปากซอง สิไปทางลัด ไปตามทางลัด มันย้านตำรวจ ย้านตำรวจลัด ข้ากระปูมาแต่น้ำทุกคน ผมนางก็ได้ เพราะบ่ได้ใส่กันน็อก เฮาขี้คร้านใส่กันน็อก หนักหัว บ่ได้ใส่กันน็อกนะ ขับรถนาตาลี มีคนบอก รถนาตาลี อันรถนาตาลีผัดเบิด เบิดอายุ เบิดวันเดือนปีเกิด โอ้ย แซ่บเลยทุกคน แจ่วกะแจ่วบักพริกจี้น้ำปลาแดก ก้อย ຊີ້ນຂາວໂອໂຊ มันอยู่ไกลเด้อ มันบ่เห็น คันบ่ได้ว่ากันเด้อ แต่มันก็ดูดีกว่า คือเพิ่นเว้าหั่นแหละ คือสาวหอมแดงว่าหั่นแหละ แซ่บ เฮาก็ต้องฟังความเอฟซี เพราะว่าเอฟซีเป็นกำลังใจเฮา เพิ่นว่าจั่งใด เพิ่นเว้าจั่งใดก็ต้องฟังความเพิ่นเนาะ อยากเว้าไวก็ลิ้นใหญ่ จะไผพาเว้าไว ทุกคนว่าตอนโอโชอยู่ จับนั่น มันบ่กล้า จักนาทีแล้ว บ่จักนาทีจักยาม ว้าย ขอโทษขออภัยเด้อ บ่เห็นอัน มันบ่เห็นนาฬิกา ถ้ากล้องผู้อื่นมันจะเป็นสีแดงๆ มับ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  เฮาผัดบ่เห็นหยังเลยนะ มันเป็นสีขาว ปลากะตอนใหญ่โพดโพด กินจนฮอด 5 นาที บ่ได้คาวนะ ฝนตกเบิดคืน แซ่บคัก ไว้ไปปะคนนั้นเวลามาไล่ อยากไปไปเวลามาไล่ บ่อยากไปไปเวลามาพ้อ ยังอยู่ตอนสองตอนสามตอน ตอนใหญ่เติบ พ้อกันใหม่ทุกคน สบายดี สวัสดีค่ะ ถ้าว่าถูกอกถูกใจ ถ้าว่าคิดอีดูสงสารนาง ก็กดติดตามให้เบิ่งแหน่เด้อ ไปแล้ว สบายดี สวัสดีค่ะ